สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
พี่น้อง
FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเด้อมื้อนี้สาวชันเดย์มีแขกพิเศษเนาะพี่น้อง <laughs> เด้พี่น้อง ห้าคนเนาะพี่น้อง
หก
หกบอกห้าสองสี่ห้าเด้
หกเจ้า
เฮาสิแนะนำแต่ละคนเด้อพี่น้อง เริ่มจาก น้องอันนี้เนาะสบายดี
เอยาสวัสด
สบายดี
ี
ซื้อหยัง
เอยา
ซื้อเอย่าเนาะ นี่เด้
สบายดีซื้อเอด้า
แนมกล้องเอ้ยนี่ ซื้อเอด้าเนาะอันนี้เด้สบายดีสบายดี สบายดีนบแบบนี้นี่สบายดีแนมกล้องแนมกล้องแนมโทรศัพท์เอ้ยสบายดีว่าสิ สบายดี ซื้อจ้อยว่าสิ ซื้อจ้อยดิแอนนี่แบบนี้
ไป
นี่
อินนี่
แนมกล้องเอ้ย
ไปดีอินนี่
โดยเนี่ยน้องแอนนี่เนาะ ซีโร่น้องซีโร่ปิ้นไปอันทักทาย FC เอ้ย ปิ้นไปเบิ่งโทรศัพท์เอ้ยพุ่นละปิ้นไปพุ่นพุ่นโทรศัพท์เอ้ย
ชอบโอย
เด่นบ่นี่แลนบแบบนี้นบ สบายดี ซื้อซีโร่ เนาะน้องซีโร่เออเพิ่นกะอายๆเนาะอ่ะเฮาสิอันพาพี่น้องมากินอันตำมี่เด้อพี่น้อง อ่ะกินเลยล่ะกินเลย นั่งดีๆล่ะอันนี้กะ นั่งดีๆเอา <laughs> อันนี้กินเลย
กิน
บ่กินบ่ชิมเบิ่งดู ชิมเบิ่งดูนี่ ยิบเลยก็ได้นี่ นี่ยิบแบบนี้เลยหลาน
ให้เออกันเออดู
นี่เนาะนี่แซ่บบ่
แบบ
แซ่บ ชิมเบิ่งดูแอนนี่นี่แซ่บได้บ่ได้เผ็ดได้
แบบ แบบไหน
แซ่บบ่
ว้าว
เป็นจังไดหึ แซ่บบ่
กินอันนี้ มัน
นี่มาโทดินนี่
อะไรกันนะ
ชิมเบิ่งดู
อย่าเพิ่งเรียนก่อน
แซ่บบ่จอย เนาะมีเป๊ปซี่นำ
ตัวนี้ล่ะ
กินเป๊ปซี่บ่อันนี้ กินเป๊ปซี่เยี่ยมให้น้องเลยล่ะ
เอาจากนี้
มา
อ่ะตัวนี้ อะไรนี่กันเนาะ
นี่เนาะ
เอาเราเนี่ยนะอีกอ่ะนี่ไง
มันมีเป๊ปซี่นำเพิ่น แอนนี่บุกินอันบุกินต่ำเนาะ บุกินเนาะเจ้าบ่เยอะบ่ เพิ่นบ่เยอะเนาะพี่น้อง
มันเพชรบ่เอ็นมันเพชรเอ็นมันเพชรบ่ไอ้นี่
ซีโร่ก็เยอะบ่ละอ่ะให้แอนนี่ก่อนเนาะโจกด้วยจ้ะ
ตกไปเถอะ
เนาะพี่น้องเฮากับกิน
กินมงหมดแล้วเด้
เบิดเลยเนาะพี่น้องนี่
อ
สบายดี FC
อ่ะ แม่เฮาหากะมาเนาะพี่
เอา
สกมาสกมา
น้อง มันหากะมาหาที่เฮากินเบิดเลยแล้วก็เพิ่นก็หากะมาเนาะ
สุเพิ่นกินหมดแล้วผักกะยาเนาะ ยินดีด้วยนะ อิ่มหนำสำราญนะน้องจอย
กินอิ่มแล้วก็ น้องๆว่าอันบรรยากาศดีเนาะเพิ่นก็เลย
น้องจอย ไอ้โลไอ้คำโลน้องจอย
เยอะอันนั้น
น้องแอนนี่อันนี้ก็ได้มาแต่สวรรค์เขต มา
นี่มาแต่สวรรค์เนาะพี่น้องเพิ่นเว้าลาวสวรรค์เด้อพี่น้องเอ้ย
ลาสวรรค์นะ
สบายดี FC
สบายดูลูกสบายดี
ดังๆดังๆสบายดีเนาะเพิ่นเว้าลาว
สบายดี
FC
เว้าลาวเนาะพี่น้องอันนี้สวัสดีครับรู้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับยังไง อันนี้เพิ่
<laughs> บ้านมีเว้านะเฮ้ย
นหากมาแต่อัน
ไทย
มาแต่ทางบ้านพี่น้องฝั่งไทยเนาะพี่น้อง
หลาน
หลานเนาะพี่น้อง
มาแต่ทางฝั่งไทยอันนี้นะนี่เท้าคำโล
อันนี้ อัน
เอดา
ตัวผู้เพิ่นเอามีมาตำเด้อพี่น้องเด้อ
เอามีมาตามประกอบโซนสองไอ้น้อง
สองเอ้ยน้องได้นี่พี่น้อง
เอดา
ฝาแฝดบอก
เอดาเอยา
เฮ็ดสลังเฮโยสลังเฮโยเร็วเร็ว
สลังเฮโย
เร็วๆสลังเฮโย
เออ
เอาบ่ข้างนั่นติเออดิ
สลังเฮโย
น่าฮักเลยพี่น้องเอ้ย คือกันเลยเป็นตาแพง
แฟดคูแฟดเด้ป.3คือกัน
น้องจอยสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
น้องจอยอย่าอมจอกแม่น้องจอย
ห้องเลยละละห้องเลยแหละห้องเลยแหละ
ห้องเลยละลูกเอาวะ
อนุบาล
อนุบาล
อนุบาลเลยอนุบาลเลย
แนมกองแนมกอง
อนุบาลเลย
อนุบาลแนมกอง
อนุบาลเลย อนุบาลเลย
กินตำมี่อร่อย
หนึ่งบอหรือสาม นี่เนาะพี่น้อง
อนุบาลน้อง
มื้อนี้กับแปลกหูแปลกตาเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยอัน
เออ
เดเนาะ มีอัน <laughs> เด็กๆเนาะพี่น้อง
ลูกหลานมาวันพักละในนี้ละหุ้มอยู่เป๊ะเป๊ะละ
มีเด็กๆมาเนาะ
วันพักมากับมาแล้วเฮินเม กินตำมี่ซุ่มตำมี
แซ่บบ่ แซ่บบ่
่ พอกิน
นี่ใส่ละเป๊ปซี่ค่ะ ตึกกระตุกเป่าได้สะ
แก้วเป๊ปซี่
เบิดเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็เมิดตัวนี้ก็เมิดเนาะ
อันนี้
แซ่บกินหลายคนพี่น้อง
กินหลายคนเหรอครับ
เฮาว่าสิไปตำไม้ผัดทำน้องๆกับเพิ่นว่าอิ่มแล้วเนาะ
พออิ่มแล้ว
ก็เลยว่าย่า
เมละมาน้ำหลัง
สองน้องเนี่ยแม่นเห็นอยู่ห้องเด็กก็
ป .3
ป .3คือกันเนาะพี่น้องเพิ่นคือฝาแฝดเลย หน้าคือกันเลยได้ อ่ะแนมกล้องแนมกล้องพร้อมเดียว
เวท
นั่งลงดีๆนะ
อ๋อนั่งลงละ นี่น้องแอนนี่
มากระบอก
นี่ฮะสิไปเก็บมะกะบกไปนำทาง อย่าแล่นไล่อย่าแล่นล้มพี่ทางนี้
ทางนี้
ไปทางไหนวะทางพี่ทางพี่ทางพี่
ทางนี้เลยนะ
ทางพี่บ่ ไปทางนี้บ่ บ่บ่เออทางนี้ทางนี้
โมเมน
กกอยู่พี่ใดก็มีใด
ทางนี้ โอพี
ไปเลยน้องเอย่า น้องเอด้าเอย่าน้องแอนนี่น้องจอย นี่เนาะพี่น้องเฮาก็ฮอดกกมากระบกแล้วเนาะเฮาสิอันเก็บก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
จะเก็บได้ประมาณนี้เด้อ
มีบ่คือเห็นแต่ตกขา
มีอยู่
เด้พี่น้อง
ค่ะก็ โมเมนต์
เก็บมากระบกเนาะเข้ามาใกล้ๆกันได้เลยละ
อะไรสั่นนี้เด้อ
พี่พี่พี่ยุพี่ยุพี่ยุพี่
มาเข้ามา
ย่างเข้ามาใกล้ๆก็ได้ละ
นี่มาแล้ว
เด้เห็นแล้ว
นี่เห็นแล้ว บอกอีกแล้วเนาะ บอกถึง ไปแล้ว
เด้เห็นอ้าวบ่แม่นเลยนะคะ ย้ำเข้ามาก็ได้เด้อละ
แล้วจะได้อะไร ขอเอาเปิดมัน ไม่ได้ โอเค แล้ว
นี่เห็นแล้วน้องเอมี่เห็นแล้ว ไปเนาะเฮาสิไปเก็บอยู่อัน
เข้าไปแล้ว เข้าไป
อยู่กกตกพุ้นเนาะบัดนี้เนาะ
แล้วนี่
ไปเลยตัดภาพไปที่ตอนเฮาไปฮอดพุ้นเลยเนาะพี่น้อง
ฮะ ไปแล้ว
ปิดเลย นี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮามาแต่เก็บมากระบอกก็เห็นอ้ายอันเพิ่นอันจูดกองขี้เหยอะเนาะจูดหยังก็อ้าย
ไอเลน
จูดกองขี้เยิน
อันนั้นไหม
คนก็จูดตัวนั้นแน่กับจูดตัวนี้นะ
เออเพิ่นจูดอัน
มันหกแมวบริมีเผยเบิกเนาะ
เพิ่นคนพี่เนาะเพิ่นบ่ได้มาเฮิงเด้พี่น้องเพิ่นก็เลยมาแล้วก็บรบัดเฮินเนาะพี่น้องสาวซันเดย์ก็บ่ได้อยู่แน่หั้นนะ
เด็กๆขนาดเนาะ
<laughs> เด็กๆเลย เด็กๆพี่น้อง
ลายได้อยู่นี่
<laughs>
อ๋อโมเม
พี่น้องมาฮอนนี่กะเฮาก็ได้เก็บอันมากระบกได้เครื่องคู่เนาะพี่น้องกะหลายเติบเนาะวันนี้เฮาสิพาน้องๆมาปิดคลิปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะฝากพี่น้องกดติดตามและก็กดไลค์ให้สาวซันเดย์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า